ว้าว สวัสดีตอนเช้าค่ะ ดู แนนลืมปิดโรงรถ แล้วหิมะมันก็เข้าไปในโรงรถนั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตกเมื่อวาน เห็นไหมคะ เมื่อวานที่แนนถ่ายตอนไปส่งอาเกียวเนาะ มันก็ยังไม่เยอะใช่ไหมคะ ดูวันนี้ <laughs> ดูวันนี้ตกวันเดียวอะ ประมาณนี้นะ ขึ้นมาประมาณนี้อะ ดูตรงนู้น ว้า ทำงานอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณ 8 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ลงไปทำงานกันแล้วนะคะเนี่ย แต่เมื่อวานยังเห็นต้นผักอยู่เลยนะ วันนี้มิดแล้วนะคะ ไม่เห็นเลย กินนะคะ หนาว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  มันก็สวยนะคะ ดูนะคะ ที่แบบหิมะมันเกาะแบบนี้มันก็สวยดีนะคะ เปิดไม่ออก ดูค่ะ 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 นี่ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะออกไปทำงานกันแล้วค่ะเนี่ย งานนอกงานในบ้านเต็มไปหมดนะคะ ตอนนี้ งานในบ้านก็เก็บทุกวันจริงๆค่ะ เพราะว่ามันช่วงจะปีใหม่แล้วนะคะ อะไรที่โน่นนั่นนี่ก็ไม่เอานะคะ ยิ่งบ้านเก่าๆ มีแต่อันของเก่าๆค่ะ ต้องเก็บทิ้งหมด ดู อันนี้ก็จะตกลงมาแล้ว แล้วก็จะท่วมครึ่งบ้านแล้วค่ะเนี่ย วันนี้นะคะ -6 องศานะคะ ดูลมพัดหิมะนะคะ ตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นพายุเลยนะคะ แนนลืมปิดที่เก็บรถก็จะได้ไปปิดนะคะ เปิดประตูออกมานะคะ จากขาอากิโอะเท่านี้นะคะ แต่สูงกว่าอีกนะข้างนอก อากิโอะ 歩いて 行ってる。はい。ดูค่ะ ดู
入った。もう僕の足に雪入った。
เล่น เล่นไปเลย อากิโอะ はい、ママと遊ぼうね。はい、走って。はい、ママね、追いかけてね。
ちょっと待って。
Welcome Welcome
あ、母ちゃん、あそこのつらら取って。
そうそう取って
あれ取って。
ตอนนี้ก็วาด
僕あれ取ろうとしたら前失敗した。
หิมะให้ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าเหลือหิมะไว้ทำ ถ้ำหิมะนะคะทำบ้านหิมะ ก็จะถมใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ
えー、
<laughs> อาเกียวอยากเอาอันนี้ไม่ได้ ให้
うんね。
つららねโอ้ให้
先の方折れちゃった。
折れたの？
先の方折れちゃった。
<laughs>
雪取るのめっちゃいい。
เขาบอกว่าเขาจะทำเค้กนะคะろうそくはどこですか生クリームถ้าบ้านเราก็คงจะเล่นดินเล่นโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนเด็กๆพอลูกมาก็เล่นหิมะ ช่วยกันนะ คนละไม้ละมือ ผักแนนก็โดนถมไปด้วยหิมะแล้วนะคะ ตู้เย็น ธรรมชาติ
通りません。
นี่ช่วยกันทำคามากุระนะคะもうちょっとลูก中にโว้ย頑張ってすごいそうそうそう中こっちこっちそうそうこっちの方うんそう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 すごいありがとうโอ้ยปีนี้ได้ช่วยแม่เด้อいいよแต่ปีที่แล้วก็ช่วยทำเนาะนิดนึงเนาะช่วยขนกันขนหิมะนะคะ จ้า นี่ยังต้องอย่างนี้นะคะ เป็นลูกแม่ต้องแบบนี้ อ้วนอ้วนจะผอมแล้วเด้ออ้วนทำงานนะคะ ตอนนี้ลมกำลังพัดเลยนะคะ ดีใจ <laughs> หนาวไหม หนาวไหมลูก หนาวไหมครับ หนาวไหม เริ่มกองให้มันทับถมกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มานะคะ สงสัยทุกที่คือแบบต้องการรถหมดนะคะ เขาก็เลยไปทำที่อื่นเนาะ ยังมาไม่ถึงนี่นะคะ ป๊าป๊าก็ต้องไถเอง หน้าเป็นมะเขือเทศเลย โตมาโตะ
何が？
ปีนี้โตขึ้นก็ทำงานช่วยได้เยอะนะคะ โอ้ยโดนแม่หมดเลย
鎌倉じゃない。家の中ね。
อืม บ๊ายบาย
バイバイ。じゃあ、ここら辺の穴、ちょっと
うん。
作って。ちょっと開けていい？
いいですよ。
はい、じゃあちょっと穴開けるね。
เมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ชอบทำให้กินนะคะ แล้วแม่ก็ทำอร่อยมาก แม่แนนเป็นคนทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ เครื่องครบหรือไม่ครบเนี่ยแม่ก็จะปรุงให้แบบอร่อย ฝีมือดีนะคะ ชมเพื่อแม่ดูอยู่เนาะ <laughs> อยู่เป็นอีกแล้วนะคะ ลูกสาว กินขิงเยอะๆก็ดีนะคะช่วงนี้เพราะว่า อากาศมันหนาวนะคะร่างกายจะได้อบอุ่น อาเกี่ยวก็เป็นเด็กที่กินง่ายนะคะจะเป็นพวกนี้ก็กินได้นะคะ บางทีแม่ทำโจ๊กให้คิดว่าจะกินไม่ได้อย่างเงี้ยมัน เผ็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะขอใส่นะคะ เห็นพ่อกินอะไรเงี้ย กินได้หมดนะคะเด็กน้อยคนนี้ คิคุราเงะคิคุราเงะนะคะเห็ดหูหนู ขิงโชงะนะคะโชงะ ประมาณนี้นะ อย่างแรกนึงก็จะใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ เจียวให้หอมสักหน่อยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่ไก่ลงไปผัดนะคะ ใส่เนื้อไก่นะคะ ลงไปผัดเลย น้ำมันหอยแนนหมดอ่ะแนนลืมซื้อนะคะ ปกติแนนจะชอบใส่น้ำมันหอยเพราะมันจะเข้มข้นนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใครมีรสดีก็ใส่รสดีนะคะ แนนใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ วันนี้แนนก็จะใช้เครื่องปรุงแค่นี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันหอย โอ้ลืมใส่น้ำปลาอีกหน่อย น้ำปลาก็ นิดหน่อยนะคะ จากนั้น ใส่ขิง หอมใหญ่ แล้วก็เห็ดหูหนูลงไปเลยค่ะ นั่นก็จะผัดนะคะไปต่อจนเขา ยุบตัวแล้วก็ผักสุกนะคะใครจะปรุงอะไรเพิ่มก็ปรุงเพิ่มได้นะคะแนนก็จะปล่อยให้เขาสุกแล้วก็จะชิมอีกรอบนึงนะคะขาดอะไรแนนก็จะปรุงเพิ่มนะคะตามที่แนนชอบนะคะ ไก่อร่อยแล้วนะคะแนนก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะสุดท้ายนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก่อนหน้านี้แนนก็ไปเจออันนี้มานะคะ เป็นเห็ดฟางกระป๋องนะคะ ก็ถ่ายคลิปไปด้วยว่าไปเจอมาที่ไหน แต่ว่าคลิปนั้นไม่รู้ว่าจะลงจะตัดหรือเปล่านะคะ ยังคิดอยู่ แต่ถ้าลงก็จะบอกสถานที่นะคะ ว่าซื้อมาจากไหน เผื่อแม่บ้านญี่ปุ่นหลายๆท่านอาจจะกำลังหาซื้อแล้วก็ไม่รู้ที่ซื้อนะคะ ก็แนนก็จะวันนี้แนนก็จะทำเอาเห็ดฟางนะคะ พอดีว่าจะทำต้มยำข่าไก่ครั้งแรกนะคะ ให้อากิกับป๊าป๊าทานนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยทำนะคะแนนก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ ไปเจอกะทิชาวเกาะมานะคะ ร้านเดียวกันกับไอ้เห็ดฟางเลยค่ะ นานๆจะได้กินชาวเกาะทีนะคะ ไม่ได้กินตลอดนะคะ เปิดไฟนะคะ พอตั้งกะทิเดือดแล้วนะคะ ก็จะใส่ อันนี้เป็นข่าแห้งนะคะ ที่แม่ส่งมาให้แล้วก็เป็นตะไคร้นะคะ ปกติเขาจะใส่ข่าอ่อนเนาะ มันถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ ใส่ข่าอ่อนเนาะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ ก็ใส่ตามที่เรามีนะคะ แล้วก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ โอเค นั่นหรี่ไฟลงนะ เพราะว่าควันมันเข้าไปในกล้องนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะเปิดไฟให้มันเดือด แล้วก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ โอเค เดือดแบบนี้แล้วนันก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ อุ้ยแล้วก็จะต้มไก่ไปจนสุกนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ไก่ก็สุกไปประมาณนึงแล้วนะคะ เรียนดูมา 2-3 สูตร ก็คือบางสูตรใส่น้ำสต๊อกไก่ บางสูตรก็ใส่หัวกะทิหางกะทิอะไรไปนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีน้ำสต๊อกไก่นะคะ นางก็จะเติมน้ำลงไป เพราะว่าถ้าใส่กะทิลงไปมันก็จะเยอะเกินนะคะ เดี๋ยวจะมันเกินไป มันหมายถึงว่ามันเอาในลดกะทิก็แล้วกันนะคะ เอาใส่น้ำไปแทน ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แนนก็จะใส่ผงรสไก่ลงไปนะคะ ผงปรุงรสไก่เนาะ เพราะว่าบางสูตรเขาบอกว่าใส่สต๊อกน้ำสต๊อกไก่ใช่ไหม แต่มันไม่มีก็ใส่เป็นผงอันนี้แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปแทนนะคะไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นันจะใส่เห็ดฟางลงไปนะคะ ใส่เห็ดฟางลงไปแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากค่ะ เห็ดฟางถ้าผ่าจะสวยกว่านี้ไหม เป็นก้อนๆเลย แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ เพิ่มสีสันหน่อย ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ สักหนึ่งประมาณ1ช้อนโต๊ะนิดๆนะคะ แล้วแต่เราปรุงนะคะว่าปริมาณน้อยปริมาณมากก็แล้วกันนะคะ ของเรานะคะก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ Yes
แม่ครับ
ชาบูชาบูじゃないนี่ใส่ผักลงไปให้พ่อกับลูกนะคะ ปุ๊บเลยนะคะ หม้อนี้พี่ติ๋มก็ให้มานะคะ ไม่ได้ใช้สักทีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เทมปุระของอาเกียว กินข้าวไป ขอบคุณครับแม่ยัง
ขอบคุณค่ะแม่ครับ
กินมาทาเบต้でしょอยากกินเรนกุงหรือช
อืม
อยากกิน
อยากกินแรงกอง
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยครับ
これもう食べて、これ食べてみてね。これไก่นุ่มมากนะคะ เมื่อกี้ชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นอาเกียวこれ食べてみて。ต้มข่าไก่ปะปะต้มข่าไก่
うん。美味しい。
どういう味だった？
ちょっと。
何入ってる？わかる？
うん。スパイスちょっと入ってない？なんとなくだけどいい？
うん。ですよ、ママ一つ忘れた。
鶏ガラプラススパイスプラスココナッツミルク。
うん、ココナミルクがいい。ทุกคนลืมใส่มะนาวนะคะ แต่พ่อกับลูกบอกว่าดีแล้ว ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ พ่อกับลูกบอกว่าอร่อยแล้วนะคะ
うん。
ลืมใส่มะนาว โอ้ยส่วนเซียนส่วนเซียนก็จะใส่มะนาวด้วย
うん。
มะนาวก็แล้วแต่ใครจะเติมนะคะ ก็จะโรยนี้ลงไป สีสันนะคะ แล้วก็จะใส่มะนาว บีบมะนาวลงไป นี่ค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน